โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะอยู่นะมาอยู่กันในหน้าช่องก้อยเชง ส่งกันค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องก้อยเจกันด้วยมาอยู่กันในหน้าของ Doomsday กันหน่อยครับ
Destiny is at the end of this road.
กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะ
Until it's yours.
กลับมากันอีกครั้งหนึ่ง ดูว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า ขอสามหัวชาร์จแบบตึงๆค่ะ หรือจะลงสี่ก็ได้นะ ได้แบบอัพยาวๆไปเลย นี่มาลุ้นเบ็ดเบ็ดสูงกันก่อนนะคะทุกคน เอาก่อนเลยปะลูก สามหัว โอ้ยจริงๆน่าจะมาสักสี่หัวนะ
You're unstoppable.
อัพไปก่อนได้อยู่ขั้นต่ำสี่พันแล้วนะมี อัพไปอีกหนึ่งขั้นต่ำสี่หมื่นไงดอก
That's how it's done.
ยอกเฉยๆคูณแปดสิบไปลูก วิดวิวค่ะ หนึ่งนาทีครึ่ง เราทำไปได้ที่ สามหมื่นสอง กำไรครึ่งต่อครึ่งอีดอก เวอร์ว่างอลังการมาก กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ยังไงลูก ดอกแรกมาแล้วดอกที่เหลืออย่าหายก็พอค่ะ
Wow.
ยังไงอ้อย ไหลมาเรื่อยๆค่ะลูก ไล่ไปเรื่อยๆ
Leave fear in the dust.
เงียบยาวเลยนะ มาให้กูดอกเดียวแล้วมึงก็หายไปเลย
Fantastic. The road is yours.
ต้องมาละแหม่ เงียบยาวเลยอีดอก
Wow.
ลงมาให้แต่ หัวปักไม่ลงค่ะ เปลี่ยนเบ็ดมาที่ห้าร้อยนะทุกคน ยังไงเอ่ยอย่างเงียบโลก สภาพเธอเงียบยาวเลยค่ะ เบาบางเหลือเกินค่ะ
Fantastic.
ฉันห้าหัวปลัก ยังไงเอ่ย เงียบยาวค่ะ จะภาพตัวอีกหรอก ต้องมาแล้วนะ เปิดหัวมาซะดิบดี นี่ก็ยังถือกำไรอยู่นะคะ แต่ก็ขออีกนิดเถอะ ยังไงโลก
Leave fear in the dust.
แปดพันนี้ดอก ขออีกสักหนึ่งรอบ ยังไงเอ่ย
Let's go.
ต้องพูดออกมาแล้วไหม หัวจะปวดนะ ของไม่มาค่ะ เสมอทุนค่ะอีดอก โอ้ยเจ็บปวดอยู่นะดอกนี้ยังไงลูก
Stay crazy, stay alive.
อัพไปโอ้ยได้อยู่ อีกสักรอบไหม เฮ้ยได้ไงอ่ะ เลิก
Fantastic.
กำไรเราเลิกจริงๆมันกำไรตั้งนานแล้วนะแต่ว่าไปไม่ได้นะคะมันแป๊บเดียวเองอ่ะเผื่อมันจะได้อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะไม่ต่อกันเถอะใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องไอเจกันด้วยแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนได้แล้ววิ่งชิงให้ไวจำไว้ขึ้นใจนะคะไปแล้วนะบายบาย